เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกันแหน่เด้อครับพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ยมาเด้อมากินข้าวร่วมพากินปลาร่วมถ้วย กินกล้วยร่วมหวี มาเด้อมาเด้อมาใส่หนี้ร่วมกัน สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ต้อนรับรับต้อนพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศครัวอีสานบ้านแพงครับมื้อนี้ทีมงาน ผมหนุ่มเมืองสาดกับผู้จัดการส่วนตัวครับมื้อนี้ พามากิน หอย
หอยนางรม
อีกแล้วครับ หอยนางรมมื้อนี้ หอยนางรม อันนี้เป็นแกะแล้วเนาะ ซื้อมาจากตลาด ซ้ำประมาณสองนิ้วครับใหญ่ๆ หอยนางรม โต ก็ถือว่า โตใหญ่อยู่ นี่ครับให้เพิ่นแกะให้ เรียบร้อย ส่วนผักก็จะมี ผักกาดขาวเนาะนี่ ผักกาดขาวอันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังผักเกษตรบ่
แม่น
ผักเกษตรครับแล้วก็จะมีขนมจีน ข้าวปุ้น ไอ้ น้ำจิ้ม อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมครับ
กระเทียม
กระเทียมอันนี้หัวหอมหอมแดง
หอม
อันนี้ก็จะเป็น
หอมเจียว
หอมเจียว อันนี้พริกเผาบ่เนี่ย
แม่นพริกเผา
พริกเผาครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็น ผักชีหอมเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนำกัน ครับเอามาที่นี่พี่น้องส่งเลงส่งเลง เพิ่นห่อบ่หรือจั่งใด
ก็ แล้วแต่สิกิน
แล้วแต่สิ มักเนาะ
อืม
อืม
ใส่พริกเผา หอมเจียว
พริกเผา
เขากินกับยอดกฐินเดะ
แม่นบ่
แม่น
อืม ลองเบิ่ง ยอดกฐิน ผักเกษตรนี่แหละครับ
อืม
หอมเจียวครับ
รู้สึกเป็นหวาน
ขออนุญาตใส่มือมา อืม
ให้กินยอดอันนี้ลงไปมันสิหวานหวานหวาน
ยอดผักเกษตรนี่เนาะ
อืม
มันออกสีหวาน
ได้กินหลายบ่ได้เด้อปากเหม็น
เป็นหยัง <laughs> กินแล้วห้ามเว้ากันครับ ต้องแปรงฟันก่อน
อืม
กินแล้วห้ามคุยกัน ต้องเข้าท่าอยู่ด้วยเนาะ
แซ่บ
แซ่บครับ เข้าท่า เข้าท่า ห่อแบบนี้ล่ะ เอ้า คือจั่งเมี่ยงนี่ล่ะ โอ้ย ใส่ช้อนบ่เป็นขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง บ่ถนัดปานใดกับช้อน เอาใส่มือโลดมันจั่งง่าย แบ่งให้ผู้จัดการก่อน มันสิเชียง ใส่ยอดผักเกษตรเข้าไป แซ่บอยู่ เอามาครับ คำใหญ่ๆนำกัน ขนมจีนครับ ชิมขนมจีนมั้ง เข้าท่า เข้าท่า
เผ็ดจ้ะ
<laughs> เผ็ดแต่แซ่บครับน้ำจิ้ม สูตรปากเลย อร่อย พริกเผานี่แซ่บแล้วกินเข้ากันนะ เข้าท่า เอาเมียมันลงไปมาพี่น้อง อืม มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทา
ใส่มือหลด
ฟ้าบ่เคยกินเลยนี่ นี่แหละพี่น้องกินเทื่อแรกครับ <coughs> บอกคือซะ หอยแมงภู่นี่นะผมกินเทื่อแรก เห็นแต่ผู้จัดการกิน เข้าร้านปั๊บไปนั่งกินผมก็บ่กินหรอก เลยลองซิมเบิ่งเอ้าลองมาเบิ่งเป็นเป็นจั่งใดซั่นนี่เข้าท่าอยู่ แซ่บครับ แซ่บน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ซีฟู้ด โปะลงไป เอาข้ามตาสวดครับ
เผ็ดละ
เผ็ด <laughs> เผ็ดน้ำจิ้ม <laughs> เผ็ดน้ำจิ้ม เอ่อ โอ้เขาทา ผักเกษตรหน่อย หา มาครับ คำใหญ่ๆ อ๋อสิหมดแล้วพี่น้องคำสุดท้ายแล้วเนี่ย
มันหลับพริกเผา
พริกเผาหมดแล้วครับ คำตาสวดคำตาสวด อ๋อ ตอนมันอันเดียวเลยสี่ตอนเลย เอา เอา หยิบมันลงไป พริกเผาหมด
มันหลับ
สี่ตอนทำยังไงครับคำตาสวด ครับผม
หมดเกลี้ยงเลย
แซ่บๆมันนะ เอาเนาะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เขามา ชมเขามาเบิง เบิงแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ ทีมงานเด้อครับ อีสานบ้านแพง พาอยู่พาน้องพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินอยู่น้ำทงน้ำทากับมากินแบบ ซึ่งเดียวแน่มาเป็นคู่แน่ครับ กินแบบนี้ล่ะ คลิปนี้ เต็มท้องแล้ว กับผู้จัดการ
อิ่มแล้ว
ครับ คลิปหน้า ทีมงานเฮาสิพาพี่พาน้องไปอยู่ไปกินอิหยังเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งกันต่อไปคลิปนี้บ่มีหยังหลายเอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ